ถ้าพูดถึงสาเหตุที่ทำให้การเทรดของเรานั้นเป็นไปอย่างขาดทุนนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนเลย ก็น่าจะรู้ดีเนาะว่าสาเหตุหลักๆก็คงมาจากการที่เรานั้นวิเคราะห์ผิดพลาดนะครับ หรือว่าระบบเทรดของเรานั้นไม่ทำกำไรได้ณตอนนั้นนะครับ ถามว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว เอ้า แล้วอะไรกันที่ทำให้การเทรดของเรานั้นเป็นไปอย่างขาดทุน หนึ่งในสาเหตุหลักๆเลยนะครับ เขาบอกมาว่าเรื่องของจิตวิทยานะครับ มันมีอยู่ สี่ วิธีคิดด้วยกันนะครับ ที่เป็นหลุมพรางคอยหลอกเทรดเดอร์นะครับ เป็น สี่ วิธีคิดให้เทรดเดอร์นั้นขาดทุน มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อนี้กันเลยนะครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย ซี เอฟ ดี หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่อง สี่ วิธีคิดจิตหลอกที่ทำให้การเทรดของเราขาดทุนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปในต้นคลิปนะครับว่าการที่เรานั้นเทรดขาดทุนนะครับ สาเหตุหนึ่งมันก็มาจากสาเหตุที่อ่ะเราอาจจะวิเคราะห์ผิดพลาดนะครับ หรือเราวิเคราะห์ถูกแหละ แต่ว่ามันเป็นราคาณตอนนั้น ทีนี้หลังจากเราซื้อไปนะครับ มันก็มีสถานการณ์ต่างๆ ทำให้ปัจจัยพื้นฐานนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยทำให้ราคานั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ เทรดเดอร์หลายคนก็น่าจะรู้ดีว่านี่อาจจะทำให้การเทรดของเราขาดทุน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจน มันเป็นสิ่งที่เรานั้นสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ แต่มันมีภัยมืดนะครับ มันมีมุมมืดอีกอย่างหนึ่งที่เทรดเดอร์หลายคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยนะครับว่าเอ๊ะ ไอสิ่งเหล่านี้เหรอที่ทำให้เราขาดทุนนะครับ สิ่งนั้นก็คือจิตวิทยาครับ จิตวิทยาเป็นเหมือนกับสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ แต่มันมีผลต่อการตัดสินใจของเราเป็นอย่างมาก มันคือภัยมืดที่ทำให้เรานั้นขาดทุนนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ แน่นอนครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง สี่ วิธีคิดจิตหลอกที่ทำให้เรานั้นเทรดขาดทุนนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรวบรวมข้อมูลของเราด้วยนะครับ และเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทีมงานก็ได้รวบรวมข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศอีกเช่นเคยนะครับ เว็บไซต์ที่เรารวบรวมข้อมูลมาก็มี สี่ เว็บไซต์ด้วยกัน ได้แก่เว็บไซต์ psychology today dot com the balance dot com investopedia dot com และ fool dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งที่มาไว้ให้ใน description นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะอ่านเพิ่มเติมเนาะนะครับในแต่ละวันของมนุษย์นะครับเรามีเรื่องให้คิดแบบเป็นร้อยๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะครับในขณะที่เราทำกิจกรรมอย่างหนึ่งอยู่ เราอาจจะคิดอีกเรื่องหนึ่งไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับการที่เราทำแบบนี้มันอาจจะทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างการขับรถแล้วกันนะครับการที่เราขับรถไปด้วยนะครับหลายๆคนก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์ไปด้วยก็ได้นะครับหรือหลายๆคนก็อาจจะฟังพอดแคสต์ไปด้วยก็ได้หรือฟังรายการผีหรือฟังอะไรต่างๆวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับก็สามารถที่จะฟังไปด้วยก็ได้ในขณะที่ขับรถแน่นอนครับการทำแบบนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพของเรานั้นลดลงนะครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการขับรถของเรานั้นลดลงการเทรดก็เช่นเดียวกันครับการที่เราเทรดไปด้วยนะครับแล้วเราก็คิดอย่างอื่นไปด้วยเนาะนะครับแน่นอนมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเทรดของเราลดลงมันจะทำให้การคิดของเรานั้นไม่รอบคอบเท่าที่ควรนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นที่มาที่ทำให้การเทรดของเรา ขาดทุนก็เป็นได้นะครับและการขาดทุนกับการเทรดนั้นมันเป็นเหมือนกับของคู่กันนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ไม่มีใครที่เคยเทรดแล้วไม่มีทางขาดทุนอันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีทางเกิดขึ้นจริงนะครับยกเว้นแต่เขาเทรดเป็นแค่ออเดอร์เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบซื้อขายเกินแบบสิบครั้งยี่สิบครั้งที่เป็นซื้อขายระยะยาวแล้วเป็นคนละตัวกันเนาะนะครับเป็นหุ้นคนละตัวเป็นค่าเงินคนละตัวนะครับ เทรดไปเกินหนึ่งเดือนผมคิดว่าน่าจะเคยมีประสบการณ์ในการขาดทุนแล้วนะครับการขาดทุนก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยการขาดทุนมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับในเมื่อมันสามารถที่จะขึ้นและลงก็ได้นะครับดังนั้นทำไมเราจะไม่สามารถที่จะเทรดขาดทุนได้ล่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำกำไรได้เนาะนะครับดังนั้นเราทำกำไรได้เราก็ต้องเทรดขาดทุนได้แต่สิ่งที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของเราเป็นอย่างมากเลยก็คือไอ้ตอนที่เราเทรดขาดทุนนั่นแหละครับ ตอนที่เราเทรดขาดทุนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียสติก็ได้นะครับหรืออาจจะทำให้เราเกิดอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นที่ไม่พึงประสงค์เนาะนะครับก็จะทำให้การเทรดของเราเป็นไปอย่างแย่ลงก็ได้ดังนั้นหัวข้อนี้นะครับก็เลยอยากที่จะโฟกัสตรงนี้เลยว่า กับดักเชิงจิตวิทยานะครับมีอะไรบ้างที่ทำให้การเทรดของเราขาดทุนนะครับผมก็เลยได้แบ่งออกมาเป็นสี่หลุมพรางด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือหลุมพรางง่ายไว้ก่อนนะครับข้อที่สองหลุมพรางกลัวขาดทุนข้อที่สามหลุมพรางแจ็คพอตอันนี้เขามีชื่อภาษาอังกฤษนะว่าภาวะลอตเตอรี่ซินโดรมนะครับและข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับหลุมพรางที่บอกว่า รู้ว่ามันดีแต่ยังไม่ทำหรือรู้ว่ามันดีแต่เอาไว้ก่อนนะครับทีนี้นะครับเราจะมาดูกันแต่ละหัวข้อเลยนะครับว่าแต่ละหัวข้อนั้นหมายถึงอย่างไรนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับข้อแรกก็คือหลุมพรางง่ายและไวไว้ก่อนนะครับ หมายถึงอะไรหมายถึงการตัดสินใจโดยที่สมองของเรานั้นเข้าถึงข้อมูลได้เร็วที่สุดครับแทนที่เรานั้นจะมองจากหลายๆมุมนะครับแล้วค่อยตัดสินใจเนาะแต่หลายๆครั้งเลยนะครับเราตัดสินใจจากข้อมูลหรือมุมมองที่เรามีอยู่นะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราคิดว่าราคามันน่าจะขึ้นนะครับเรามองราคาปุ๊บนะครับ อ่ะตอนนี้ราคามันร่วงลงมาแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็มองเนาะว่าราคานั้นมันน่าจะสุดแล้วนะครับแทนที่เราจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนาะว่าตอนนี้ มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะครับตอนนี้ราคามัน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันจะลงต่อได้ไหมแต่เราไม่ได้มองมุมนั้นนะครับหลายๆคนเลือกที่จะมองว่า ราคามันน่าจะขึ้นพอมองแบบนี้นะครับเราตั้งโกให้เราแบบนี้ก็เลยทำให้เวลาที่เราจะหาข้อมูลนะครับเราไม่ได้ไปหาข้อมูลว่าราคาจะลงต่อไปไหมนะครับแต่เราจะไปหาข้อมูลว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงไหนหรือมันน่าจะกลับตัวแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับเป็นหลุมพรางหนึ่งที่ทำให้การเทรดของเรานั้นเป็นไปอย่างขาดทุนนะครับก็คือเราจะตัดสินใจโดยที่เรานั้นจะยึดกับคำแรกหรือว่าจะยึดกับสิ่งแรกที่เราคิดนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าคนนี้นะครับมีท่าทีแบบนี้เป็นคนไม่ดีแน่นอนนะครับเราก็จะคิดว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีจากการตัดสินใจหรือว่าจากสิ่งที่เราคิดสิ่งแรกนะครับหรือเป็นอคติในใจเนาะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหลุมพรางที่เราจะยึดอันนี้เป็นหลุมพรางที่หลายๆคนตกเลยนะครับก็คือเรื่องนี้แหละครับก็คือ เชื่อจากการตัดสินใจในครั้งแรกนะครับไม่ว่าราคาจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดตัดสินใจไปแล้วนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ค่อยหาข้อมูลต่างๆเนาะมาสนับสนุนความเชื่อแรกของเรานะครับว่าเออมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับทีนี้เขาก็มีข้อแนะนำมาด้วยนะครับว่าเออเราจะฝึกฝนตัวเองได้อย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากตกอยู่ในหลุมพรางแบบนี้เขาเลยบอกว่าให้เรานั้นลองเทรดในบัญชีเงินปลอมสัก สองถึงสาม เดือนก่อนที่เราจะเทรดในบัญชีจริงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราควรที่จะเทรดบัญชีปลอมในอัตราความเสี่ยงที่เหมือนกับเรากำลังจะใช้เงินจริงหรือถ้าแปลจากไทยเป็นไทยก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นมีทุนจริงอยู่ สามหมื่น บาทนะครับ คุณผู้ฟังก็ควรที่จะใช้บัญชีเงินปลอมเท่ากับเงิน สามหมื่น บาทและถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟัง ยอมรับความเสี่ยงจากบัญชีจริงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ฟังก็ควรที่จะใช้ระบบเทรดเดียวกันเลยนะครับใช้ความเสี่ยงเดียวกันเลยกับการเทรดบัญชีเงินปลอมเพราะว่ามันมีหลายๆครั้งเนาะที่เรารู้ตัวดีว่านี่คือบัญชีปลอมก็เลยทำให้เราเทรดแบบมันมือเลยนะครับ เวลาที่ได้กำไรมันก็ได้เยอะแล้วก็รู้สึกมันมือนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่อันตรายเนาะดังนั้นเราควรที่จะใช้ความเสี่ยงเท่ากับว่านี่คือบัญชีจริงของเรานะครับและเชื่อไหมครับว่ามีหลายๆ ครั้งเลยที่หลายๆ คนสามารถที่จะทำกำไรจากบัญชีเงินปลอมได้อย่างมหาศาลเลย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเทรดแม่นใช่หรือไม่ นั่นก็อาจจะส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอเขาไปเทรดในบัญชีเงินจริง หลายๆ คนก็ขาดทุนนะครับ ทั้งๆที่บัญชี demo นั้นเขาได้กำไรเนาะ หรือว่าบัญชีเงินปลอมเขาเทรดได้กำไร สิ่งที่สำคัญเลยก็คือหลายๆ คนลืมไปว่าการเทรดบัญชีเงินจริงนั้นมันมีทั้งความเครียด มันมีทั้งอารมณ์ มันมีทั้งเงินทุน เรามันมีจำกัดอยู่แล้วนะครับ ทุกๆคนเนาะ เราก็มีเงินอย่างจำกัดนะครับ ก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีอำนาจในการตัดสินใจของเราอยู่เสมอนะครับ อันนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้หลายคนเทรดขาดทุนในบัญชีเงินจริงนะครับ หลุมพรางข้อที่สองนะครับ ก็คือกลัวการขาดทุนนะครับ การขาดทุนนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นเนาะว่าทุกๆคนเลยนะครับการขาดทุนนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบเจออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนกลัวที่จะขาดทุน การหลีกหนีการสูญเสียนั้นจึงเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์หลายๆคนมักจะทำนะครับ โดยการหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่า เอ๊เดี๋ยวสักพักราคามันก็คงกลับมาแหละนะครับ ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะ stop loss นะครับ แล้วก็ถือออเดอร์ที่ติดลบเอาไว้นะครับ โดยที่ทำใจขายไม่ได้เนาะ อันนี้อาการนี้เขาเรียกว่าอาการกลัวขาดทุนนะครับ เขาก็จะยึดหลักง่ายๆก็คือไม่ขายไม่ขาดทุนนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้เป็นอย่างดีเนาะ แต่ว่าการขาดทุนนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ มันคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับมันมีทฤษฎีเนาะ คนที่นำเสนอก็คือเดเนียล คาเดแมนและเอมอส ทวอนสกี้นะครับ เป็นนักจิตวิทยาชื่อดังนะครับที่ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ เขาบอกมาว่ามนุษย์ทุกๆคนเลยนะครับ จะมีความเจ็บปวดจากการสูญเสียมากกว่าความสุขที่ได้รับ อาการแบบนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาบอกมาว่าสมมุตินะครับคุณผู้ฟังนั้นเทรดได้กำไร สิบ ดอลลาร์นะครับ อันนี้คุณผู้ฟังก็จะดีใจประมาณแบบอ่าสิบ ดอลลาร์เนาะนะครับ ก็คือได้เท่าไหร่ก็จะดีใจประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้นะครับคุณผู้ฟังเสียเงิน สิบ ดอลลาร์นะครับ สมมุติถ้าแปลออกมาเป็นค่าคะแนนเนาะ ไอตอนที่เราได้กำไร สิบ ดอลลาร์ หลายๆคนก็จะดีใจ สิบ คะแนน แต่ตอนที่ขาดทุนนะครับ หลายๆคนจะรู้สึกสูญเสียเกิน สิบ คะแนนถ้าตามข้อมูลนะครับ เขาบอกมาว่าเราจะเสียใจเป็น สอง เท่าเลยนะครับ ก็คือ เราจะรู้สึกว่าเราสูญเสีย ยี่สิบ คะแนนนะครับ สมองของมนุษย์นะครับก็เลยกลัวความสูญเสียนะครับ ประมาณว่าไม่ค่อยเห็นค่าในสิ่งที่มีอยู่ แต่พอเสียไปเท่านั้นแหละนะครับ เราก็จะเกิดอาการแบบเสียดายขึ้นมาทันทีนะครับ พอมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เรานั้นไม่กล้าที่จะ stop loss เพราะเพราะเราไม่อยากที่จะขาดทุน เพราะเรากลัวการขาดทุน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เทรดเดอร์หลายคนเทรดนะครับ หรือว่านักลงทุนในหุ้นเทรดเดอร์รายวันนะครับ หรือว่า day trader เนาะ เทรดไม่ได้กำไรสักที ก็เพราะว่าเมื่อราคามันมีการร่วงลงมานะครับ หลายๆคน ไม่ยอมตัดสินใจขายขาดทุนนะครับ หรือไม่ตัดสินใจ stop loss เพราะหวังลมๆแล้งๆว่าสักวันหนึ่งราคามันน่าจะกลับมาเท่าเดิมนะครับ อาการนี้นะครับก็เลยทำให้หลายๆคนยังติดดอยอยู่นะครับ ยังทนถือออเดอร์ที่ขาดทุนอยู่ เขาแนะนำมาว่ากฎสำคัญของการลงทุนนะครับ ก็คือห้ามยึดติดกับอดีตครับ เราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอดีตได้นะครับ เราควรที่จะเริ่มต้นใหม่และอย่าเสียกำลังใจนะครับ เมื่อต้อง stop loss นะครับ เราควรที่จะ stop loss ห้ามกอดหรือว่าห้ามยึดติดกับออเดอร์ที่ติดลบเอาไว้นะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามคิดว่าออเดอร์นี้มันน่าจะขาดทุน ออเดอร์นี้มันน่าจะเด้งกลับมานะครับ ห้ามคิดแบบนี้เป็นเด็ดขาดเนาะ ให้เราตัดสินใจเลยว่าโอเคนะครับ เราควรที่จะขายมัน แล้วเราควรที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าการที่เราไม่ยอมขายมันนะครับ เท่ากับว่าเงินของเราส่วนหนึ่งเลยกำลังจมอยู่กับออเดอร์ที่ติดลบนะครับ แทนที่เรานั้นจะได้เริ่มต้นใหม่ แทนที่เรานั้นจะได้มองหาหุ้นตัวใหม่ๆ มองหาคู่เงินใหม่ๆ มองหาสินทรัพย์ใหม่ๆในการเทรดเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ทำกำไรกับมันได้ ดีกว่าที่เรานั้นจะต้องไปถือออเดอร์ แต่เรานั้นจะเสียโอกาสที่จะทำกำไรจากสิ่งเหล่านี้ เพราะเรามัวแต่เสียดายนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาแนะนำก็คือให้เรานั้นอย่ายึดติดกับอดีตครับ และควรที่จะตัดสินใจ stop loss ทันที ถ้าเกิดว่ามันควร ถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่จะ stop loss แล้วนะครับ การหวังลมๆแล้งๆว่าออเดอร์ที่ติดลบจะกลับมาเป็นบวก เป็นสิ่งที่เราควรปล่อยวางนะครับ เป็นสิ่งที่เรานั้น ไม่ควรที่จะยึดติดกับมัน หลุมพรางข้อที่สามครับ เขาเรียกว่าหลุมพรางแจ็คพอตหรือภาวะนี้นะครับ เขาเรียกว่า lottery syndrome นะครับ lottery syndrome นะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะนะครับ ก็คือการที่ไปซื้อหวยนะครับ อ่า แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สมมุติเราซื้อไปด้วยต้นทุน แปดสิบ บาทนะครับ ใบหนึ่งก็ แปดสิบ บาทเนาะนะครับ อ่า แล้วทีนี้เราถูก หวยมานะครับหรือเราถูกรางวัลที่หนึ่งมาเราก็จะได้เงินหกล้านอันนี้ก็คือลงทุนน้อยแต่กำไรมหาศาลถ้าโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมันแบบ น้อยมากๆนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เนาะแต่ว่านั่นแหละครับการที่เราคิดแบบนี้นะครับมันไม่ต่างอะไรจากการเล่นพนันเลยครับ อันนี้คือหลุมพรางของความโลภนะครับจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอนนะครับจากการศึกษานะครับเขาบอกมาว่าเมื่อผู้คนนั้นรู้สึกว่าตัวเองยากจนนะครับซึ่งจริงๆแล้วพวกเขานั้นยากจนจริงๆกับอีกอย่างหนึ่งก็คือแค่รู้สึกว่าตัวเองนั้นยากจนพวกเขานั้นจะมีแนวโน้มที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับพวกเขานั้นจะใช้เงินประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกือบทั้งหมดเลยไปกับการเสี่ยงโชคเพราะเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขานั้นกลายเป็นเศรษฐีนะครับ ถ้าเปรียบกับการเทรดนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเวลาที่เรามีความโลภเข้ามานะครับ เราก็มักจะซื้อขายแบบ overtrade นะครับถ้าเป็นในตลาด Forex ก็จะเป็น overtrade นะครับถ้าเป็นในตลาดหุ้นหลายๆคนก็ไปเลือกหุ้นที่ อ่าถูกๆนะครับหุ้นที่มีราคาแบบต่ำๆมากๆนะครับโดยที่บริษัทนั้นอาจจะถูกถอดออกจากตลาดเร็วๆนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับหลายๆคนก็เลือกที่จะไปถือคริปโตตัวที่มันยังไม่บูมนะครับตัวที่มันราคาถูกๆเพราะหวังว่าราคานั้นมันจะเติบโตได้แบบ เป็นหมื่นเท่าอะไรแบบนี้นะครับการหวังแบบนี้ก็คือภาวะลอตเตอรี่ซินโดรมนั่นเองนะครับการที่เราคิดว่าเราลงทุนตรงนี้นะครับแล้วเราจะได้ผลตอบแทนที่แบบมหาศาลโดยที่เราไม่ยึดหลักความเป็นจริงไม่ว่าหุ้นตัวนั้นจะมี งบการเงินที่แย่แค่ไหนไม่ว่าคริปโตตัวนั้นจะแย่แค่ไหนนะครับแต่หลายๆคนก็ยังเลือกที่จะซื้อเอาไว้เพราะคิดว่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาร่ำรวยขึ้นมาได้นะครับแต่นั่นนะครับหลายๆคนก็เจ๊งจากการทำแบบนี้ก็เยอะเช่นเดียวกันครับดังนั้นเขาเลยบอกมาว่า เราควรที่จะยึดหลักความเป็นจริงแล้วก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ หลุมพรางข้อที่สี่นะครับหลุมพรางข้อสุดท้ายเนาะก็คือ รู้ว่ามันดีแต่ยังไม่ทำนะครับ พฤติกรรมหรือจิตใจของมนุษย์นะครับส่วนใหญ่เลยเนาะเรามักจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรที่มันดีกับตัวเรานะครับแต่คนส่วนใหญ่นั้นมักจะหาข้ออ้างสารพัดเลยครับมาที่จะ มาเป็นข้ออ้างเนาะเพื่อที่เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นนะครับ สิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เราอยากทำนั้นเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือการกินของหวานนั่นเองนะครับอันนี้ส่วนตัวผมชอบมากนะครับก็คือ หลายๆคนรู้ว่าของหวานนั้นมันมีโทษต่อร่างกายเนาะถ้าเกิดว่าเรารับประทานมันมากเกินไปและส่วนใหญ่นะครับของหวานไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกในปัจจุบันนี้นะครับก็มีน้ำตาลเกินกว่าร่างกายที่เราต้องการเนาะอย่างน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งแย่นะครับร่างกายเราต้องการน้ำตาลแต่ชานมไข่มุกพวกนี้นะครับมีน้ำตาลเยอะมากนะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรารู้นะครับว่าเราไม่ควรทานมันเยอะแต่นั่นนะครับสิ่งที่เราควรทำกับสิ่งที่เราอยากทำมันต่างกันร่างกายของเรา อยากกินครับ เราก็จะมีข้ออ้างสารพัดเลยนะครับ มาเป็นข้ออ้างในใจของเราเนาะ ไม่ให้เรารู้สึกผิดนะครับ การเทรดก็เช่นเดียวกันครับ หลายๆคนนะครับ รู้ดีว่าการเทรดที่ดี เราควรที่จะวางแผนรอบคอบก่อนที่เราจะเทรดนะครับ หลายๆคนก็รู้ดีว่าการที่เราศึกษาแบบ step by step เนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แบบนี้น่าจะมีผลดีกับการเทรดมากกว่า แต่หลายๆคนไม่ได้ทำแบบนั้นครับ หลายๆคนกระโดดเข้าสู่การเทรดเลย กระโดดเข้าสู่การซื้อขายเลย อาจจะวนมาที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกที่ผมได้เล่าไปก็คืออ่ามนุษย์เรามักจะเชื่อในสิ่งแรกที่เราคิดนะครับ สมมุติเราคิดว่าราคามันจะขึ้นใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมองข้ามทุกๆข้อไปเลยก็ได้นะครับ เราก็คิดว่าราคามันน่าจะขึ้นนะ ไอสิ่งที่เราควรทำนะครับ ก็คือเราควรที่จะมีการวางแผนอะไรก่อนนะครับ หลายๆคนเลือกที่จะไม่นะครับ เพราะกลัวว่า จะตกรถนะครับ จะเข้าไม่ทันถ้าเกิดว่ามัวแต่มาศึกษาอะไรแบบนี้ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่เราอยากทำกับสิ่งที่เราควรทำมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราอยากทำก็คือเราอยากที่จะบายใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือเราควรที่จะวางแผนแล้วก็หาข้อมูลต่างๆมาอ้างอิงว่าสิ่งที่เราคิดมันจริงหรือไม่นะครับ แต่หลายๆคนไม่ได้ทำแบบนั้น เพราะกลัวว่าเอ๊ะถ้าไม่เข้าตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะนะครับ หรือหลายๆคนก็รู้ดีว่าการเทรดบัญชีจริงนั้นมันมีความเสี่ยงเราควรที่จะ ลองฝึกบัญชีเงินปลอมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเทรด แต่หลายคนก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ พอคิดว่าถ้ามัวแต่ไปศึกษาในบัญชีเงินปลอมไปเทรดในบัญชีเงินปลอม มันก็อาจจะทำให้เรานั้นสูญเสียโอกาสที่จะได้กำไรจากบัญชีเงินจริง อะไรประมาณนี้นะครับ เขาเลยแนะนำมาว่าเราควรที่จะมีวินัยในการเทรดนะครับ ควรที่จะใช้สติสัมปชัญญะให้ดีนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับ ทางลัดต่างๆนะครับ ที่เรานั้นรู้ดีแหละว่ามันเป็นทางที่ดี แต่หลายๆคนเลือกที่จะไม่ทำนะครับ อันนี้เป็นหลุมพรางกลลวงของจิตวิทยาของเรานะครับ ที่ทำให้เรานั้นกระโดดข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ นี่จึงเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ที่ผมมาพูดคุยในวันนี้ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ อี พี หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ยู แฮช ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด